เป็นห่วงแต่พี่มังสีชาติ ครั้งนี้ทำไมถึงได้ไปนานนะ ไม่รู้จะมีอันตรายอะไรหรือเปล่า
เนตยา พี่กลับมาแล้วจ้า
พี่มังสีชาติ
เนตยา
พี่รู้ไหม
มังสีชาติ
ก่อนที่จะมา
มังสีชาติเฮ้ยเอาเมียเอาเอาเมียเลยเร็ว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 
อะไร ฮะ
เอาอะไร
เอามึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงทำอะไร
มึงพูดว่าไงอ่ะ
กูหมายถึงให้มึงเอาเมียไปเก็บ
ก็นอนโถ่
ไม่ใช่ เอาเมียไปเก็บไม่ได้ให้อักสังวาสตรงนี้
ตอนนี้พระองค์ท่านกำลังเดินทางมานี่
พระองค์ท่านมังสีจ่ามาอย่างนั้นเหรอเนตยา
เออเอาเมียไปซ่อนเร็ว
จะไปซ่อนในห้องพระก่อน
ไปอยู่ในห้องพักก่อนเลย
เฮ้ยเรียบร้อยยัง
มึงเคลียร์พื้นที่เลย
เก็บของแล้วเฮ้ย
เคลียร์พื้นที่ให้ดีเลยนะ ปัดกวาดเช็ดถูให้ดีเลยพระองค์ท่านกำลังจะเสด็จมามึงแต่งตัวให้ดีเตรียมรอรับพระองค์ท่าน
เรียบร้อยยังเรียบร้อยยัง
เออ
เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว
ขอเชิญท้าวมหาโกโทเสด็จได้พี่ว่า
ใช่เหรอ
มึงชื่อกูไม่ใจคอกูไม่ดีมาสองสามวันแล้วเนี่ย
แล้วทำไม ถึงเสด็จมาอะไรเนี่ย
กูก็ไม่รู้สิ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปไปมามาเริ่มเดินแลบลิ้นแล้ว
แปลกใจเหลือเกิน
มีอะไรฝ่าบาท
เดินผ่านมาหลายหลัง
พระเจ้าค่ะ
ทำไมเป็ดไก่มันแตกกระเจิงกันขนาดนั้น
อ๋อสาเหตุที่หมูหมากาไก่มันแตกตื่นเพราะมันคงจะรู้ว่าเฮียกำลังมา
เฮ้ย
หาหมาโกโทจะไปมีภาคสองต่อไปเล่าต่อไหม
กูไม่ฟังแล้ว
ไม่ฟังเหรอเชื่อฝ่าบาทเสด็จเลย
ได้ดังใจแล้วเมื่อคืนฝันไม่ดีด้วย
ฝันว่ายังไงวะ
กูฝันว่าเฮียจะขึ้นบ้าน
มึงก็ฝันแม่นจริง
ไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือเปล่า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดีนะจะมึงวิ่งไว
นี่เพราะสาเหตุใดพระองค์มังสีจะจึงเสด็จมาที่บ้านของกระหม่อมและพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องสงสัยที่ข้ามา ก็เพราะว่าข้าคิดถึง ข้าไม่ได้เจอเจ้าตั้งนาน ตั้งแต่ถูกพักราชการไปครั้งนั้น เจ้าไม่มีจิตใจที่อยากจะไปหาข้าบ้างหรือยังไง
กระหม่อม รู้สึกละอายใจ ที่ไม่สามารถยกทัพ มีชัยชนะให้กับพระองค์ท่านได้ เลยไม่กล้าสู้หน้าพระองค์ท่านนะพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเก่าอย่าไปนึกถึงมันเลย ที่ข้านั้นได้มาหาเจ้าในเรือนประธานแบบนี้ ข้านึกสงสัยทำไมบ้านช่องของท่าน ทำไมมันถึงมีความสะอาดเรียบร้อยแบบนี้
เออ เออคือคือว่าเออกระหม่อม จ้างแม่บ้านมาทำพระเจ้าค่ะ
แม่บ้าน
พระเจ้าค่ะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะเจ้าเป็นผู้ชายจะสะอาดขนาดนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้
พระเจ้าค่ะ
ทางด้านขวานั้นห้องอะไร
ห้องครัวพระเจ้าค่ะ
ห้องครัว
พระเจ้าค่ะ
สะอาดเรียบร้อยดีแล้วด้านหน้าล่ะ
อันนั้นห้องรับแขกพระเจ้าค่ะ
ห้องรับแขก
พระเจ้าค่ะ
และส่วนห้องด้านซ้ายน่ะ
ห้องพระไงพระองค์ท่าน
ห้องพระที่ นี่มันเล่นพระด้วยเหรอเนี่ย
อาหาพูดจะหาว่าคุย
ก๊อฟ
ไหนจะสะกิดทำเฮียแล้วจะถีบ
แล้วมึงรู้ไหมว่ากูเนี่ยเล่นพระอยู่ในพระตำหนัก
ชอบพระเหมือนกันเหรอ
กูส่องทุกวันทุกคืน
โอ้ถ้างั้นเข้าทางเลยนี่พระบ้านมันนี่ยังนี้จะสะกิดจะถีบไปนู่นคนเขากำลังถูกคอกันคอพระเขาจะคุยกัน
เออ
พระบ้านมันนี่อย่างนี้สมเด็จวัดกระดิ่ง
วัดกระดิ่ง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูรู้จักแต่วัดระฆัง
วัดระฆังนี่น้องๆวัดกระดิ่งทีมนี่สุดยอดนี่แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายนี่ไม่มี
โอ้
ก๊อฟ
มึงจะไปอะไรเดี๋ยวถีบที่พายกูจะคุยกับเจ้า
แล้วยังไงอีก
นี่พุทธคุณนะเชื่อไหมนี่วนหน้าผากสามรอบนี่พุทธังราตนานังธรรมังราตนานังสังฆังราตนานังก่อนน้องชายมันจะขึ้นชกมวยเชื่อไหมพอวนหน้าผากเชื่อไหมพอไปถึงโดนฟันศอกปั้ง
ไม่แตก
ไม่เป็นไร
หน้าหายไปแถบ
แล้วมึงจะพูดทำไม
เขาจ้างมันล้มมวยโดนเขาไล่ฟันมา
โอ้โหน่าค่ายเลย
มึงจะเรียกทำไม
มีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ไหม
โอ้โหนี่และล่าสุดนี่แม่หม่อมฉันเลยเจอมาก็ตัวห้อยสมเด็จวัดกระดิ่งลงเรือไปนี่ออกกลางทะเลพายุเข้าเชื่อไหมเจ็ดสิบกว่าคนจมน้ำกันหมด
ส่วนแม่มึงรอด
จมคนแรกเลย
อ้าวไม่งั้นล่ะ
หนักวัดกระดิ่ง
โอ้โห
เข้าไปดูจะให้ได้เลยเชื่อพระดีๆทั้งนั้น
ที่มึงพูดมาเนี่ยก็น่าสนใจแต่ถ้ากูไปดูด้วยตัวเองเนี่ยกูอาจจะตาถึงกว่ามึงก็ได้
มันก็ไม่แน่
ขอเดชะพระองค์ท่านอย่าไปเลยพระเจ้าค่ะ
คอพระคอเดียว
ข้างในสกปรกมากเลยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร
ฝุ่นเยอะฟ้อง
ห้องพระก็ต้องมีฝุ่นเป็นของธรรมดา
เออไปที่เพื่อจะไปเจอองค์ไหน
ข้าอยากจะเห็นด้วยตา ขอชม
พระองค์ท่าน
ถูกใจก็
หน่อยแล้วกัน
อย่าไปพระเจ้าค่ะพระองค์
ไอ้ก๊อฟฮะ
อย่าเข้าไปพระเจ้าค่ะ
อ้าว
ก็เมียมันอยู่แล้วมึงให้เจ้าไป
พระองค์
โอ้ เอาละ
บอกให้ไปดูพระที่กายไปเอาชีมายังไงเนี่ย
หายล่อนางกวักมาแล้ว
ที่ไม่ให้กูเข้าห้องพัก ก็เพราะว่านำผู้หญิงคนนี้ ซ่อนไว้อย่างนั้นเหรอ
พระองค์ท่าน
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ ว่าผู้หญิงที่นั่งเคียงข้างมึง มึงเป็นอะไรกับเขา
ขอเดชะพระองค์ท่าน สตรีผู้นี้ไม่ใช่ใครพระเจ้าค่ะ ถ้าหากพระองค์ท่านอยากรู้ กระหม่อมก็จะขอบอกความจริงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
กูขอโทษเพื่อน
ถ้ามันยอมรับมาเลย ตายยกลังเลยนะ
ซวยหมดเลย
กล่าวได้ขอ เอ่ยคำ
บอกกูมา
เรารู้ ว่าทำความผิด เพราะความรัก แผลงลิ้น เข้ามา พิชิต หม่อมฉัน ยอมรับกับพ่อ อยู่หัว ว่าเรา คือผัว เมียกัน
เฮ้ย
เรียบร้อย
ที่แท้มันก็ผัวเมียกัน
จะไม่ต้องกลัวนะ
ติดคุกทั้งลำเรือเลยเนี่ย
มองดู องค์ยศทราช ยิ่งทำให้หวาดระแวงความรักจะถูกกลั่นแกล้ง เมื่อมี กำแพงมากัน ไม่นึกว่าฉัน กับเธอ ต้องเดิน มาเจอ ทางตัน
พี่ชยา จะไม่ต้องกลัวนะ แม้พี่ต้องตายพี่ก็ยอม พี่จะขอรับผิดชอบต่อเมียผู้นี้
เมื่อเจอ ผู้หญิง อยู่ไกล แกล้งทำนิสัย เจ้าชู้ เพราะอยากจะเดินเคียงคู่ ขึ้นสู่ประตู สวรรค์ กูอยากได้ ก็ต้องได้ เป็นใคร ก็ไม่สำคัญ ผู้หญิงคนนี้ กูขอแล้วกัน
พระองค์ท่านพระองค์ท่าน
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไปนะพระเจ้าค่ะ
ฟาบาท
ว่าแล้วไม่มีผิดเลย
พระองค์ พระองค์อีก
กะแล้วเชียว
แทงหวยไม่ถูก
พระองค์
เหี้ยข้าไปแดกแล้ว
เฮ้ย
ในค่ำคืนนี้ทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมขอนำเสนอพระคุณท่านในท้องเรื่อง
เรื่องอะไร
น้ำตาหมาตกครับท่าน
เฮ้ย สามเติมเพื่อนเลย
ปากดีนะมึง
เพราะเธอเมื่อหลัก หมายตั้ง ตรงนั้น หมายเลยอย่างฉันได้พลันอาศัย ขาดเธอมันขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินและทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอ เพราะเธอมันสร้อยพระห้อยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพูดภัยหลอกหลอน ขาดเธอหัวอกวันไหว สั่นคลอนแม้ยามจะนอน ประสาทยังหลอนตัวเอง กลับมา หา ฉันเถิดนะคนดี มาปลอบชี วีฉันให้หายวังเวง ฉันเหมือนเพลง ขึ้นสายรอเธอบรรเลง ดีดเป็นเพลง ฟังชื่นช่ำอุรา ขอเดือนเด่น และดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบ ให้เธอ กลับมา อยู่ที่เคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบา ปริมว่าจะขาดใจ ลา ลา ลาลา ลาลา
ใครว่าผู้ชายร้องไห้ไม่เป็นนี่แหละครับน้ำตาของลูกผู้ชาย
เรตยา หญิงเดียวที่กูรักคือเรตยา และกูก็จะไม่ยอม ให้ใครเอาเรตยา ไปจากชีวิตกูเด็ดขาด จะฆ่าไม่นักสีจับ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ก๊อฟ มึงห้ามกูไว้ทำไมวะ
มึงจะทำอะไรอย่างนั้นหรือ
กูจะไปเอาเมียกูคืน กูจะไปฆ่าองค์มังสีจับ
การครั้งนี้มึงฟังกูหน่อยเถิดเพื่อนเอ๋ย พระองค์ท่านได้ดำรัสไว้แล้ว ว่าห้ามไออีทุกคนมีเมียแต่มึงขัดคำสั่งของพระองค์ท่าน จริงๆแล้วพระองค์ท่านไม่ผิดหรอกเพื่อนเอ๋ย เมียมึงก็ไม่ใช่ผิด แต่คนผิดนี้คือกูเอง
หมายความว่าอย่างไงวะ
กูเป็นคนบอกให้พระองค์ท่านล่วงรู้ถึงความลับเอาสิเพื่อน ถ้ามึงอยากจะลงโทษหยิบดาบขึ้นมา เอาชีวิตกูเสียเถิด กูยอมแล้วเพื่อนเอ๋ย
ก็ ยังไงซะมึงก็เพื่อนกู กูทำไม่ได้แล้ว
มึงต้องทำ
กูทำไม่ได้
มึงต้องทำได้
กูทำไม่ได้
ถ้ามึงทำไม่ได้มึงกับกูฆ่ากัน
เอากูฆ่าก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เบิร์ดเดี๋ยว กูประชดกูขอโทษ
ยังไงกันแน่เนี่ย
กูล้อเล่น
จะให้ฆ่าหรือไม่ให้ฆ่า
มึงใจเย็นๆก่อนที่มึงเชื่อกูเจ้กูเตือนสติมึงไว้ก่อนเพื่อน กูว่าพระองค์ท่านต้องมีเหตุผลกูขอเวลามึงสามเดือน
สามเดือน
ขอพิสูจน์ความจริงอะไรบางอย่างมึงเชื่อกู
ก็ได้เพื่อน
ถ้าภายในสามเดือนพระองค์ท่านไม่คืนเมียมึงให้กับมึงกูนี่แหละจะเป็นคนฆ่าพระองค์ท่านเอง
ครั้งนี้ ข้าจะเชื่อเพื่อนกันแล้วกัน
เออแต่มึงต้องทำใจนะเพื่อน
ขอบใจมากที่เตือนสติฉันนะ
ไปทำงานต่อเถอะเพื่อนเฮ้ย
ไป
ไป